ทีเด็ด1คู่วันนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมซูแบงค์นะครับ วันนี้ครับมี 1 คู่ที่น่าสนใจนะครับที่ผมหยิบยื่นขึ้นมานะครับเป็นฟุตบอลไทยนะครับก็คือ บีจี ปทุมครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนท่าเรือนะครับในเวลา1 ทุ่มนะครับผม ก่อนที่จะไปเข้าเกร็ดความรู้นะครับพี่ๆคนไหนครับกำลังหากลุ่มบอลหรือกลุ่มนำบอลที่น่าสนใจนะครับผมแนะนำเป็นกลุ่มพวกผมเลยที่มีสมาชิกรวมๆแล้ว 2,000 กว่าคนนะครับอยากได้บอลสดบอลชุดบอลทีเด็ดตัวเน้นในกลุ่มจัดให้ได้ตลอดครับสนใจ @isc159 เข้ามาได้เลยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างกลุ่มของเรานะครับมีทั้งหมด10กลุ่มเลยพี่ๆที่เพิ่งเข้ามานะครับสามารถเลือกได้ว่าอยากจะอยู่กลุ่มไหนนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมรันไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการนะครับหรือว่าจะเป็นทีเด็ดเต็มเวลาของผมเองที่ทำเป็นส่วนตัวนะครับ ไปกันต่อครับตารางคะแนนครับ บีจี ปทุมตอนนี้อยู่อันดับที่7ของตารางครับแข่งไปทั้งหมด20นะครับชนะไป8เสมอ6แพ้6มีอยู่30แต้มนะครับส่วนการท่าเรือครับอยู่อันดับที่4ของตารางครับแข่งไป20เช่นกันนะครับชนะไป9เสมอ6แพ้5ครับมีทั้งหมด33แต้มนะครับ Head to Head 5ครั้งที่เคยเจอกันนะครับ บีจี ปทุมครับชนะไป4ครั้งเลยแล้วก็การท่าเรือชนะไป1นะครับเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับเมื่อปีที่แล้วเดือน11เนี่ยการท่าเรือแพ้กับ บีจี ปทุมไป2-1นะครับ5เกมหลังสุดของ บีจี ปทุมครับค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยชนะไป4เสมอ1ยังไม่แพ้ใครนะครับเกมล่าสุดก็ชนะตังกานูนะครับไป4-3ส่วน5เกมหลังสุดของการท่าเรือครับชนะไป2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดก็ถล่มชลบุรีไป 4-0 เลยครับเรามาดูแฮนดี้แคปกันครับเปิดมาที่ 0.5 นะครับ บีจี ปทุมเป็นฝ่ายต่อกระแสน้ำครับเขาบ่งบอกให้เราไปเลือกเชียร์ทางการท่าเรือนะครับส่วน 1x2 นะครับเปิดมาอยู่ที่จ่ายให้กับ บีจี ปทุมน้อยกว่านะครับแล้วก็จ่ายเสมอกับจ่ายท่าเรือเนี่ยพอๆกันเลย บ่งบอกให้เรารู้ว่าฟุตบอลนี้นะครับเป็นบอล3หน้านะครับจะชนะจะแพ้จะเสมอได้หมดเลยเรามาดูทางสูงต่ำกันครับเปิดมาที่3เลยจ่ายก็ยังเป็นจ่ายแบบราคาครึ่งๆกลางๆอยู่นะครับจ่ายสูงพอๆกันกับต่ำเลยส่วนหน้าเว็บนะครับหน้าเว็บเนี่ยเรามี 2.75 เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบสายโปรตีนสูงนะหรือว่าสายสูงนั่นแหละนี่ผมอยากจะให้เชียร์ไปทางสูงนะครับไม่เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นบอล3หน้าซะมากกว่าเชียร์ไปทางสูงนะครับแล้วก็กดไปที่ 2.75 เนี่ยน่าจะ work ที่สุดแล้วก็ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ